3 สาเหตุทำไมช่วงนี้ผิวแห้งมากฝ้าเข้มขึ้นจนเครียด หน้าร้อนนี้นะคะ ใครที่ไปเที่ยวมาช่วงสงกรานต์กลับมาหลายหลายท่านมีคำถามมาให้ค่ะว่าฝ้าเข้มขึ้นมาก ผิวก็แห้งด้วยจะทำยังไงดี กลุ้มใจมากๆ หลังกลับจากสงกรานต์ก็คือจะต้องไปทำงานนะคะ ผิวแบบนี้รับไม่ได้จะทำยังไงบ้าง วันนี้ KETHY มีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับสาเหตุแรกค่ะ ที่ทำให้ช่วงนี้เนี่ยอยู่ๆผิวแห้งมากฝ้าเข้มขึ้นชัดนะคะ นั่นก็คือการที่เราล้างหน้าบ่อยเกินไป สังเกตไหมว่าอากาศมันก็ร้อนด้วย หลายคนก็คือไปเล่นน้ำบ้าง ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวต่างๆ นานา แล้วพอหน้าเราเหนียวเนี่ยก็จะไปล้างหน้า แต่ล้างหน้าด้วยสบู่บ้างโฟมล้างหน้าบ้างที่มีฟอง แต่ล้างหน้าที่มากเกินไป ต้องบอกว่ามากเกินไป บ่อยเกินไป มากกว่าวันละ2ครั้ง บางคนเนี่ยล้าง 3-4 ครั้งต่อวันเพราะร้อนด้วยหน้าเหนียวนะคะ เขาก็เลยเอาสบู่เอาโฟมเนี่ยล้างทั้งวันเลยทำให้ผิวหน้าเรายิ่งแห้งขึ้น เพราะว่าสารที่เป็นฟองต่างๆ พวกนี้หลายๆยี่ห้อก็จะใช้ SLS พวกนี้ถ้าเราฟอกแล้วมีฟองเยอะๆ คือใช่ค่ะพอเราฟอกแล้วล้างหน้าวันละ 3-4 รอบหรือ 5 รอบมากเกินไป จะชะล้างเรื่องของน้ำมันที่แบบว่ามีความจำเป็นกับผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยมันออกไป น้ำใต้ผิวหายไป ผิวจึงแห้ง และผิวที่แห้งนะคะ จะทำให้ฝ้ายิ่งชัด แล้วก็ทำให้การที่ออกไปเจอแดดต่างๆ โอ้โห ยิ่งตากยิ่งเกรียมเลย ยิ่งกรอบเลยนะคะ2ค่ะ สาเหตุที่2นั่นก็คือเราไปสครับขัดหน้ามากเกินไป หลายคนเนี่ยก็ตกใจหลังจากไปเที่ยวผิวทำไมมันคล้ำแล้วมันดูหมองจังเลย ก็เลยหาสครับมาขัดผิว ไม่ว่าจะเป็นสูตรสมุนไพรต่างๆ หรือว่าจะเป็นเม็ดบีดสครับนะคะ ที่คุณซื้อมาเนี่ยเป็นเม็ดๆมาถูมาขัดแล้วทำทุกวันเพื่อหวังผลว่ามันจะขาวขึ้นใสขึ้นหรือว่าหน้าหายหมอง แต่ในความเป็นจริงเม็ดบีดเนี่ยมันมีหลายชนิดมากเลย ถ้าเป็นเม็ดบีดที่คม แล้วก็เม็ดค่อนข้างใหญ่ไม่เหมาะกับการที่สครับผิวหน้า คือใช้ได้แค่ตัวนะคะ แต่คุณมาเอามาสครับผิวหน้า แน่นอนบาดผิวค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความระคายเคือง แล้วก็มีรอยบาดแผลต่างๆ อาการที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือการอักเสบนะคะ ฝ้าก็จะขึ้นด้วยและทำให้ผิวบาง ส่วนการขัดที่บ่อยเกินไปทำทุกวัน อันนี้แน่นอนผิวจะยิ่งบาง เพราะว่าผิวของเราเนี่ยถูกขัดเอาผิวชั้นนอกออกไปแบบเยอะแยะมากมายเลย พอเราไปโดนแดด ยิ่งแดดหน้าร้อนหน้านี้แรงจริงๆนะคะ จะทำให้ผิวคล้ำไวฝ้าขึ้นไวด้วย และสาเหตุสุดท้ายสาเหตุที่3ค่ะ นั่นก็คือการทาครีมกันแดดน้อยเกินไปปริมาณไม่เพียงพอ หน้าร้อนนี้รู้ไหมคะว่าร้อนจัดจริงๆ การทาครีมกันแดดใครไม่ทาไม่ถึงเนี่ย2ข้อนิ้วชี้เต็มๆแบบนี้ ถือว่าปริมาณไม่เพียงพอในการจะไปสู้กับแสงแดด และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือ ยิ่งเราออกเหงื่อไหลแล้ว ยิ่งเรามีการแบบล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าบ้าง หรือว่าไปโดนเล่นสาดน้ำนะคะ เล่นน้ำหน้าเนี่ยโดนเหงื่อโดนน้ำมันจะชะเอาสารกันแดดออกไปด้วย ถ้าไม่ได้ทาซ้ำระหว่างวัน ถือว่าสารกันแดดไม่ได้อยู่กับผิวหน้าคุณแล้ว ดังนั้นนะคะ ฝ้าทำไมถึงเข้ม เพราะสารกันแดดไม่มี พอไปเจอ UV แน่นอนกระตุ้นเลยค่ะ เม็ดสีเมลานินที่มันอยู่ข้างในเตรียมพร้อมละให้ฝ้าขึ้น มันก็จะยิ่งเข้มยิ่งชัดขึ้น อันเนี้ยถือว่าจะต้องปรับปรุงในเรื่องของการทาครีมกันแดดให้หนาพอเยอะพอและทาซ้ำด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่กลับจากสงกรานต์แล้วต้องการดูแลผิวหน้า เราก็แนะนำชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกหยุดใช้หน้าไม่ดำผิวไม่บาง ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย ความหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยในเรื่องของการแพ้สาร แสบแดงเวลาออกแดด หรือว่ามีการระคายเคือง ตัวนี้จะมีวิตามิน B3 B5 อะลาโทอิน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ลดอาการแสบแดง แล้วก็มีตัวไฮยาลูรอน เพิ่มคอลลาเจนให้กับผิว Wrinkle Fill ลดริ้วรอยด้วยนะคะ ตัวนี้เซรั่มใช้เช้าเย็นใช้มากไม่มีปัญหาไม่กัดลอกไม่แสบหน้าค่ะ ถัดมากันแดด BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY สั่งซื้อชุดนี้ตอนนี้รับฟรีทันทีผ้าขนหนูนุ่มๆเลยนะคะสำหรับดูแลผิวค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ